สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Line Rangers นะครับ ก็ กะว่าจะมาเปิด กาชารอบ2นะครับ รอบแรกเปิดไปตั้ง3ครั้งนะครับ600 รูบี้นะครับ เปิดไปก็ ยังไม่ค่อยที่จะถูกใจมากสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ไปดูได้นะตามลิงก์ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปให้บนหน้าจอนะ ในกิจกรรมครั้งนี้นะมันก็จะมาแปลกกว่าทุกๆครั้งนะครับ ก็จะมีตัว limited มานะครับ ไอตัวอะไรเนี่ยเฟยหงนะครับ หรือว่าซูซูนะครับ ตัวที่ถือดาบนี่นะแล้วก็มีหมาป่ามาครับ หมาป่านี่มันคล้ายแบบ มันจะได้เป็นตัว8ดาวเลยนะครับ เป็นตัวเดียวนะที่มันมี8ดาวในกาชานะครับ แล้วก็จะได้สิทธิ์มีโอกาสเพิ่มได้ Ranger ใหม่นะครับ3เท่านะ แล้วก็จะได้กบแดงนะครับ3เท่านะ เหมือนเอาวันเลียวนาดมารวมกับในกิจกรรมครั้งนี้นะ ก็ว่าจะมาเปิดกาชากันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มาลุ้นในตัวเฟยหงนะหรือว่าซูซูนะครับ ครั้งที่แล้วไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็กะว่าจะไม่เปิดแล้วนะเนี่ย แบบจะไม่เปิดเพิ่มแล้วนะเนี่ยโอ้โห แต่มันในพวกตัวที่เปิดมาได้มันเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เอาครับ เดี๋ยวมาเปิดนะครับ Legend Gacha นะครับ 5+1 นะครับ200 รูบี้นะกดทีหนึ่งใจนี่เต้นตุบตับตุบตับเลยนะเนี่ย ไปเลย กดไปแล้วนะครับ200 รูบี้นะครับ สะสมนานมากนะครับ กว่าจะได้รูบี้มา แล้วก็ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งโอ้โห แกะมาเลยนะครับ โอ้ยสอง ได้เว้ย6ดาวก็ดีครับ ผมไม่โลภนะครับ ซูซูครับ โอ้โห เดี๋ยวค่อยๆไปอัพเอานะครับ เป็นโกลซูซูนะครับ มันถือว่ามีเชื้อแล้วนะครับ สามารถเอาไปอัพเป็น7ดาวได้นะครับ ตัวนี้นะ แต่จะเปลืองกบแดงนิดนึงนะครับ ได้ดีใจยิ่งกว่าแบบได้พวก7ดาวได้อะไรนะ เพราะมันเป็นตัว limited นะครับ ที่แบบจะหาค่อนข้างที่จะยากแล้วนะ แล้วไอ้ตัว5ดาวเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันได้มาจากเมื่อไหร่วันไหนอะไรยังไงนะ เพราะผมเล่นมาไม่ทันนะครับ ก็คือแบบไม่รู้อ่ะมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ หรือก็ไม่รู้ว่ามันได้จากกิจกรรมอะไรนะ ไม่ทราบนะครับ แต่ได้6ดาวมาก็ดีนะก็ดีนะ ตัวที่3โอ้โห บอสฮีโร่ ไอตัวนี้มันทำอะไรได้เนี่ย มันอีโวมาจากบอสขาแดนหรือเปล่า อะไรบอส dancing อะไม่รู้นะ ต่อมา โอ้โห มาทำไม ฟรี Ranger โอ้ย ตัวโอ้โห ก็ดีนะครับตัวนี้ กบแดงนี่มันไม่ออกเลยเนี่ย สุ่ม3เท่าเลยของมันนะ โอ้เสียงแย่แย่นะครับ โอ้โห ไบโก้ก็มานะครับ ก็มาดูครับตัวที่เปิดได้ครับ7ดาวไม่ออกเลยนะครับ แล้วกบแดงก็ไม่ออกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ แม่งหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย กบแดงไม่ออกให้เลยสักตัวนะครับ โคตรเสียดายนะ โอเค เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนครับ ผมเพิ่งได้นะครับตัวแรกนะซูซูนะ มาดูครับที่เปิดมานะครับในรอบนี้นะได้ไบโก้นะครับแต่ชื่อไทยมันชื่อเบียโก้นะครับก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะเบียโก้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันอาจจะเรียกเพี้ยนมาก็ได้นะครับแต่ภาษาอังกฤษมันอ่านว่าไบโก้นะครับ เรียกแบบง่ายๆก็ PC Faster นะครับไบดูนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะได้ไบโก้มานะครับแล้วก็ซูซูนะครับเป็น6ดาวนะ แต่มันมี drop นะครับเอ้ยมันมีสุ่มได้นะครับ7ดาวนะแต่ไม่ได้นะครับผมเห็นคนอื่นเนี่ยเขาเปิดโอ้โหได้กันจ้างนะครับ7ดาวนะโอ้โหได้โคตรง่ายนะแล้วก็ไม่มีแบบได้6ดาวเหมือนผมอย่างนี้นะแต่ผมได้แค่6ดาวนะดีแล้วนะ6ดาวนะแล้วก็ได้ Yellow Pink มานะครับ Lady นะครับ แล้วก็ Rock Hero Boss นะครับ แล้วก็ตัวฟรี2ตัวนี้ครับเอามาทำไมนะครับแต่ก็จะได้8ดาวนะ2ตัวนี้นะครับแกะนะฮะเปิดสักรอบดีไหมเนี่ย แต่กบแดงมันไม่ออกให้ผมเลยนะผมไม่อยากจะเปิดเลยนะ เปิดมารวมครั้งนี้ก็ครั้งที่4แล้วนะครับไม่ได้นะกบแดงไม่แต่6ดาวก็ไม่ได้นะ แย่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่ากบแดงผมพอที่จะอัปเกรดเป็นไอ้นั่นหรือเปล่านะครับ กบแดงพอนะครับ ก็เหลืออยู่นะครับแต่ก็กะจะไปอัพตัวไอรอนมูนด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้สักทีนะไอรอนมูนรอบนี้ถามว่าคุ้มไหมนะครับก็สำหรับผมก็ถือว่าคุ้มนะครับพอได้ตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ โกซูซูนะ ถ้าไม่ได้ตัวนี้มาไม่ถือว่าคุ้มนะพอได้แต่ตัวกากๆมานะครับ ที่ดีหน่อยก็มีตัว Yellow นะครับกับไปตัวนี้นะครับไบโก้นะแค่นี้นะครับได้ตัวนี้ทำอะไรได้เนี่ยแอนเลสเหรอ มัน อีโวเป็นตัวอะไรอ่ะอ๋อไอตัวนี้มีนานแล้วนะครับตัวนี้นะ แล้วดูนะว่าของอีโวพอไหมโอ้โหไม่พอครับไอเนี่ยนะครับไอตัวสีม่วงๆเนี่ยชื่ออะไรวะ Milky Way นะครับหายากจริงนะครับตัวนี้นะครับมัน drop จากด่านไอที่ต้องใช้ขนนก3อันนะฮะแล้วมันก็โอ้โหไม่ค่อย drop นะครับแล้วก็ไอด่าน stage ที่6นะครับไอตัว อะไรวะเนี่ยชื่อด่านอะไรวะผมลืมแล้วนะไอด่านแม่เหล็กนะฮะ ก็เล่นไม่ผ่านนะครับด่าน6นะ เซ็งมากนะครับแล้วก็ไม่ drop ด้วยเนี่ยของก็ไม่พอนะครับแล้วจะอัพเป็น7ดาวยังไงนะ อัพเป็น7ดาวไม่ได้อีกนะครับ เดี๋ยวแกะก็ใกล้จะเป็น8ดาวแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะเปิด อีกรอบหนึ่งดีหรือเปล่านะครับ เพราะไอ้รูบี้เนี่ยช่วงหลังมันนี่จะหาค่อนข้างยากนะครับหาไม่ง่ายแล้วนะ การเปิดแต่ละครั้งก็ต้องคิดหนักนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ Ranger ก่อนนะครับ เต็มนะ นี่ครับแล้วก็ไอตัวดัมปี้เนี่ยผมเก็บมาเนี่ยจะอีโวก็ไม่ได้นะครับขาดไอ้ Milky Way นี่อย่างเดียวเลยนะครับ เซ็งมากนะครับขาด ตั้งอันนี้ขาดตั้ง4อันนั้นเนี่ยโอ้โห มันใช้มากจริงๆนะครับ เนี่ย ได้ไอ้ดัมปี้มาก็มีประโยชน์นะครับ อัพเป็น super master ยากของขาด คือมันจะไปหายตัวมิลกี้เวย์เนี่ย โอ้โห มันต้องใช้ขนนกถึง3อันนะ แล้วก็มันเปิดให้เล่นเป็นเวลาด้วยครับ แบบพิเศษนั้นนะ เวลาก็ได้น้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ขนนกค่อนข้างเปลืองนะครับ สำหรับคนที่มีขนนกน้อยๆเนี่ย มันจะหายิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ลังเลไปลังเลมานะครับ เปิดดีหรือเปล่าครับ อ่ะ เปิดสักรอบมันก็ได้นะครับ regen 5+1นะครับ 200 ruby นะครับ อ่ะ เปิดไปนะครับ กดไป ดูซิว่าจะได้กบแดงหรือเปล่านะครับ โอ้ คูณ3เท่าอะไร มาครับ คิงเจมนะครับ โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งครับ ทำไมไม่เป็น7ดาวฮะ ตัวที่3 ตัวที่3 โอ้โห yellow ก็มานะครับ ก็ดีครับ ไม่ต้องเปลืองกบแดง เออ ไม่ต้องเปลืองกบแดงนะครับ 6ดาวมา3แล้วเนี่ย 6ดาวจะมา6ตัวเลยเหมือนครั้งที่แล้ว ตัวที่4 นี่ไงมาแล้วนะครับ ซูเปอร์เรียวนาด ตัวที่5 โอ้โห รู้สึกว่าไม่รีบเปิดนี่นะ มาเปิดแบบ ช่วงแบบอะไร ตอนนี้ผมเปิดวันที่2เนี่ย มันได้แต่แบบของกากๆเลยนะ กากยิ่งกว่าเก่าเลยเนี่ย กากแบบไม่ได้7ดาว ไม่ได้อะไรเลยนะ โคตรแย่เลยนะครับ ตอนนี้ ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ 7ดาวก็มานะครับ พอนะ พอนะ ไม่เปิดแล้วนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็กลางๆนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ผมว่าก็ยังมองว่าคุ้มอยู่นะ พอได้เป็นตัวที่ไม่ถือว่าเป็น free ranger มากนะครับ ไอตัวนี้นะครับ ก็ล่าไม่ได้นะครับ ล่าได้แต่ล่าได้แต่5ดาวนะ ก็ต้องเปลืองกบแดงนะครับ ส่วนไอตัวที่เหลือๆเนี่ยล่าไม่ได้นะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วว่ามันอีโวมาจากอะไรนะครับ แต่ที่รู้นะซูซูนะครับ เดี๋ยวผมก็ดูก่อนนะ คาดว่าอาจจะทำเป็นแบบ super master นะครับ ไอตัวนี้นะ 7ดาวนะ ก็ คาดไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ จะทำไม่ทำก็กบแดงยัดไปเลยนะครับ สู้ๆกบแดงยัดแล้วนะครับ เสียดายนะครับ ตัว7ดาวไม่ออกนะเนี่ย ถ้า7ดาวออกผมจะไม่ต้องเปลืองกบแดง7ดาวเนี่ย โอ้โห ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะฮะ <laughs> โอเค แต่ ของไม่พอนะครับ ต้องไปหาด่านเล่นนะครับ ผมจะบอกว่านะครับไอ้ตัวซูซูนี่นะครับ หรือว่าไอ้ตัวอะไรเฟยหงนะครับ ตอนนี้นะครับมันน่าที่จะทำแบบเป็น7ดาว super master มากนะครับ เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะ ก็น่าเพื่อนๆน่าจะทราบแล้วนะครับ เนื่องจากมันมี mission นี้เข้ามานะครับ เนี่ยนะวอลเลซูซูนะครับ อัพเป็น super master นะครับ แล้วก็จะได้กบแดงนะครับ7ดาว1ตัวนะครับ นี่ในส่วนตรงนี้นะครับก็ถือว่าน่าทำมากนะครับ ก็คือเราเสียกบแดงแค่3ตัวนะครับ นั่นเองนะครับเพราะถ้าเราเสียไปกบแดงไปแค่4ตัวเนี่ยแล้วเราก็จะได้กลับคืนมานะครับ1ตัวก็เป็นเสียไปแค่3ตัวนะก็ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วยิ่งได้แบบเพื่อนๆที่ได้แบบไอตัววอลเลอร์ซูซูเลยเนี่ยโอ้โหยิ่งโคตรคุ้มเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียไอ้พวกกบแดง6ดาวเลยฮะ แล้ว skill มันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวมันก็ถือว่าใช้ได้นะเลือดมันเยอะดีนะครับ Super Master แล้วเนี่ยมันจะเรียกออกมาเร็วมากนะครับก็ถือว่าเร็วแต่ก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะครับ ผมเปิดวันที่2นี้นะแบบได้ตัวก็ไม่ถือว่าค่อยไม่ถือว่าดีนะไม่ดีเท่ารอบแรกนะครับ ก็ยังไงครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวตัวดัมปี้ครับอย่างที่บอกไปนะ แล้วพบเจอกันใหม่ครับในวิดีโอครั้งหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ